ชรประกาย
ตัวพี่หน่อยอ่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับเพชรประกาย ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนครึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อันสุขุมวิทครับ
ก็อยู่กับพี่อันที่เดิมมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
ก็พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบสี่จะสิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ยตะเกียบเหล็ก
ครับ
เคยต่อยกันยัง
เคยต่อยแล้ว
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียว
วันนั้นต่อยกันที่
รังสิตครับ
เป็นไงมั่ง
ก็ชนะคะแนนมา
เคยชนะเขามาชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
พลิกครับ
ออกพลิกชนะมาวันนั้นต่อยเวทกี่กิโล
สามเจ็ด
สามเจ็ดวันนี้ก็เวทเดิมเลยสามเจ็ดเนาะเขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกัน
วันนี้เราต้องมาเจอใหม่คิดว่าวันนี้ย้ำชัยชนะได้ไหม
จำได้
มั่นใจเลยนะ
มั่นใจ
ล่าสุดต่อยไว้กับ
ยอดบัวทอง
ที่
รังสิตครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนเหมือนกันวันนั้นเวท
สามเจ็ดเหมือนกัน
ก็เวทเดิมนะเมื่อกี้สอบหนักยัง
ครับ สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็พอพอดีครับ
มาพอดีเลยมาสบายเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาชนะกับใครเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟนี้
สามโลครึ่ง
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ร้อยกว่า
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กบุรีรัมย์ด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ